ปกติหน้าแล้งนี่คันเขาบ่เฮ็ดเฮ็ดระบบนี่น้ำสิแห้งเบิดแต่ปรากฏว่าหน้าแล้งก็บ่แห้งคือเขาเติมลงไปไว้มันเต็มแล้วแต่ก่อนผมก็บ่เชื่อคือกันผมก็บอกน้ำบาดาลหู้ซ้ำนี่มันเป็นหยังยังสูบบ่เบิดเอาแต่กลับกันสายใหญ่ๆเขาเป็นหยังมันจะเบิด แสดงว่าน้ำบาดาลเนี่ยบ่มีเบิดเพราะว่าท่อข้างล่างเนี่ยมันเชื่อมกันเบิดแต่ของผมสำรวจแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงสิบเอ็ด เมตรซึ่งแต่ละบ่อเนี่ยก็จะเลิกบ่ท่อกันที่สำคัญคือผ่านชั้นดินเหนียวอากาศก็พุดขึ้นมาได้ น้ำก็ลงไปได้ นี่คือหลักการเติมตัวนี้เขาเอิ้นว่าบ่อสังเกตการผมจะมาวัดว่าน้ำน้ำใต้ดินที่เติมลงไปมันขึ้นมาจากเม็ดบัดนี้นี่น้ำมันไหลมาร่วมกันมันด้วยธรรมชาติของมันมันหนักจวบกับแรงเวียงของโลกที่มันหมุนจังซี่แต่หลักการมันเบิ่งแล้วเนี่ยมันจะเวียงออกไปได้ประมาณกิโลหนึ่ง แต่ละบ่อนี่คือหลักธนาคารน้ำใต้ดิน
ธนาคารน้ำใต้ดินเคยได้ยินไหม
ก็เป็นเป็นเป็นวิธีการบริหารจัดการน้ำอีกอีกอีกรูปแบบหนึ่ง
อืม
ซึ่งพูดง่ายๆเนาะ ตัวนี้เนี่ยธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ยพูดง่ายๆราชการเนี่ย ยังไม่ได้ทำมากเท่าไหร่ยังไม่มีหน่วยงานมาวิจัย ให้มันเกิดงานวิจัยว่าทำแล้วเห็นผลจริงได้ผลจริง ตัวนี้เนี่ยมันเกิดจากหลวงพ่อสมาน ท่านไปอยู่ประเทศสหรัฐ
อืม
เออแล้วรัฐรัฐรัฐนั้นอ่ะมันมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมน้ำแล้ง เออเพราะ เขาก็เลยทำเรื่องธนาคารน้ำใต้ดินเพื่อแก้ปัญหาทั้งน้ำท่วมและน้ำแล้ง
อืม
ก็คือหลักการมันก็คือ เมื่อฝนมันตกลงมาเยอะๆเนาะมันก็จะไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำตามธรรมชาติของมัน
อืม
หรือบางทีมันก็จะท่วม นะครับเพราะว่ามันไม่สามารถซึมลงไป ชั้นบาดาลได้เพราะว่าชั้นดินมันมีหลายชั้นชั้นนี้นิ่มมันก็ซึมได้ส่วนหนึ่งชั้นนี้แข็งมันก็ซึมแล้วก็ไปเจอชั้นดินดานมันก็ซึมไม่ได้เลย ประมาณนี้ เพราะหลักการธนาคารน้ำใต้ดินก็คือก็เรียกขุดเจาะชั้นดิน เพื่อให้ทะลุชั้นหินไอ้ดินดินแข็ง
อืม
เสร็จแล้วแทนที่น้ำมันจะไหลลงมาแล้วลงแม่น้ำลำคลองลงห้วยลงนี่ถิทิ้งเราก็เลยเหมือนขุดบ่อดักมันไว้ โดยหลักการธรรมชาติเมื่อเราขุดขุดแล้วน้ำมันมารวมกันเยอะๆมันก็หนักมันก็กดลงไป เมื่อกดลงไปมันเหมือนหลักการเหมือนเราเขาเรียกว่าอะไรล่ะถ้ามันกดลงไป ถ้าเราไม่ไปเปิดรูอีกฝั่งหนึ่งเนาะ
อืม
มันมันก็เหมือนสูญญากาศน้ำมันก็ลงทาง
อืม
เพราะเราก็ต้องสำรวจว่าเฮ้ยเมื่อเราอัดลงไปตรงนี้ เราก็ต้องไปเปิดรูอีกอีกฝั่งหนึ่งตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
เปิดอีกรูหนึ่ง อ่า
เพื่อมันมีรูรูรูอากาศออกอ่ะน้ำก็จะลงได้เร็วขึ้นเอออากาศก็จะโผล่ไปขึ้นที่นู่นเสร็จแล้วน้ำที่มันลงไปเนี่ยมันก็จะไปโผล่ที่นู่นอ่ะ
รูอากาศออก อ่าอ่า
ครับซึ่งผมเองก็ไปศึกษากับหลวงพ่ออยู่อยู่พักหนึ่งเหมือนกันไปดูที่กลุ่มหมู่บ้านที่เขาทำสำเร็จซึ่งหลวงพ่อไปทำไว้ โลกเขาหมุนอย่างเงี้ยน้ำใต้ดินเนี่ยมันจะเวียงตามแรงเวียงของโลก เพราะหลักการมันก็คือเขาไปเติมไว้พุ่น เป็นห้ากิโลสิบกิโลเติมไว้พูดอ่ะ แต่เมื่อมันเติมลงไปแล้วโลกมันหมุนอย่างนี้ตลอดเวลาเนาะ แต่คันเขาบ่มาเจาะหมองนี่บ่มาเปิดหมองนี่เขาก็บ่ได้น้ำ เพราะมันก็จะหมุนไปมันก็จะไหลไปธรรมชาติของมันไปทั่วที่ทั่วแดน บนหลักการมันผมก็เลยอยากคันอยากให้เกษตรกรใส่ผมก็เจาะลัดหมองนี่ซะน้ำมันไปเติมหุ่นมันหนักมันก็ลงไปใต้ดินแต่โลกมันหมุนอย่างเงี้ยเมื่อผมมาเจาะหู้เจาะแปวมันมันก็ขึ้น นี่คือหลักธนาคารน้ำใต้ดิน คือทั้งใต้เนี่ยมันมีมันมีสายน้ำคือน้ำห้วยน้ำอย่างนี่แหละ
เข้าใจแล้ว
มันไปตามซอกหินซอกอย่างแต่เพียงแต่ว่า
เพราะว่ามันเป็นคลองเหลว
มีหมองน้อยหมองใหญ่
อืม
เออ
ไม่ถ้าเกิดว่า
มันเป็นคลองเหลวเนาะแล้วก็มันมีน้ำหนักเนาะ
ค่ะ กลุ่มอื่นบ่แม่นสมาชิกเขาเพิ่นสิเจาะ ขึ้นมาใส่ล่ะ
ก็เจาะได้
สมมุติว่า เรา
คนอื่นก็
เพื่อเฮ็ดได้คือกันอ๋อ
ใส่ได้เบิด คันหู้หลักการหู้วิธีการ
อ่า
อย่างเช่นเนี่ยผมเอาน้ำลงไปเติมใต้ดินแทนที่มันสิแห้ง
จ้ะ
น้ำใต้ดินเมื่อไปเติมหลายๆแล้วมันก็สิดันขึ้นมาเพราะน้ำเทิงดินเนี่ยก็จะอยู่ต่ำเพราะหลักการมันเขาต้องต้องซอยกันเติมหลายๆ
อ่า
ตอนนี้ผมกับหนึ่ง ต้องสร้างความเข้าใจให้สมาชิก เติมน้ำอยู่เฮือนเจ้าของน้ำน้ำที่ฝนตกลงมาจากหลังคาแทนที่มันไหลไปถิ่มไปก็สิให้ทุกคนเนี่ยเจาะเป็นบ่อธนาคารน้ำใต้ดินแบบปิดคือเจาะลงไปแล้วก็เอาหินเอาหยังเศษไม้เศษหยังใส่แล้วก็ถมไปมันก็เป็นธรรมชาติแต่น้ำมามันก็ซึมลงเร็ว เพราะว่าสาเหตุที่มันซึมบ่ได้เพราะดินมันแข็ง ครับเป็นหลักการเอาเฮ็ดให้มันพุ้น
แต่เห็ดพวกลงไปซื้อนี่
แมน
เติมน้ำลงไปในสั้น อันนั้นสั้นสั้นหน้า
ครับแต่ซึ่งแต่ละสั้นดินเนี่ยตัวนี้เขาเอิ่นเติมน้ำแบบใต้แบบตื้น ขุดลงไปบ่เกินสามเมตร ครับที่เขาเฮ็ดกันตามอบตอย่างอย่างที่เฮ็ดกัน ที่อย่างเช่นมองได้ถนนน้ำขังน้ำท่วมเขาไปเจาะแล้วก็เอาหินถม เพื่อให้น้ำมาร่วมกันแล้วก็ซึมลงไปมันก็จะซึมได้บริเวณ แคบๆแต่ของผมเนี่ย เจาะลงไปถึงชั้นบาดาล ชั้นบาดาลเนี่ยเมื่อเติมลงไปปั๊บมันไปน้ำหู้บาดาลเลยที่นี่ ครับบ่มีเต็ม ครับ เสร็จแล้วเมื่อเขาเติมลงไป น้ำช่องบาดาลมันเต็มมันก็ดันขึ้นมาถึงดินถึงดินเขาอยากใส่หมดนี้ก็เจาะเอา
ผู้อยู่ไกลสุดอยู่ใส่กี่ตอนนี้
อ้วนอยู่กลางทงนั่นหมอนหนึ่งนี่มองนี่มองหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวมองนี่เดี๋ยวเดี๋ยวพาออกมานี่นี่คือบอบอที่ห้า ที่ที่ผมมาเจาะคือ มันเป็นคลองอีสานเขียวเก่าอยู่แล้วคือคลองอีสานเขียวเนี่ยมันที่มาจากต้นตำบลบุญเนาะมันหลักการคลองอีสานเขียวของเขาแต่ก่อนคือ เอาน้ำฝนตกหลายๆอ่ะเพื่อบ่ให้น้ำท่วมหมู่บ้านอ่ะให้มันมาไหลลงคลองแล้วก็ไปลงเป็นห้วยลงห้วย ลักษณะนั้นแต่ซื้อมือนี่น้ำมันบ่หลายปานนั้นแล้วมันมีแต่ขาด
อืม
บัดนี้ผมก็เลยใส่ละสำรวจแล้วว่าบ่อ ตัวนั้นบ่อสามบ่อสี่ตัวนี้บ่อห้า
บ่หา
ผมจะเฮ็ดเป็นสามเหลี่ยม
อืม
เอออย่างสี่นี่
อืม
นี่ตัวนี้บ่อห้าตัวนี้บ่อสามตัวนี้บ่อสี่ตัวนี้บ่อห้านี่คือบ่อห้า
อืม แล้วบ่หนึ่งบ่สองบ่บ่หนึ่ง
อีกอยู่อีกโซนหนึ่ง
โอ้
แมนหลักการมัน เนี่ยบ่อห้าหยุดด้านตะวันตกเนาะ น้ำเนี่ยคลองอีสานเขียวมันมาได้ทั่วตำบลเลย ปกติมันมาแล้วก็ลงห้วยทิมผมก็มาขุดดักมันซะ
กูดักมันเลยเลย
แม่น้ำมานี่ปั๊บแทนที่มันจะลงห้วยลงห้วยมันก็ลงไปส่วนหนึ่งแต่ส่วนหนึ่งเมื่อมามันมาอยู่หม่องนี้มันมาร่วมกันเนาะ ผมขุดยาวๆนี่จะมีสะดืออยู่หม่องนี่สามจุดเนี่ยที่หม่องบัวบางๆนี่
สะดือมันใหญ่ส่ำใดพี่
ผมก็ขุดเอาตามสภาพพื้นที่แล้วครับ แต่เพียงแต่ว่าความลึกนี่ ผมสำรวจแล้ว
ส่ำใดพี่ส่ำแขน
โซนเฮานี่สิบเอ็ดเมตรบ่ครับซ้ำสาใหญ่เลย
โอ้โห
ขุดลงไปสิบเอ็ดเมตร ครับ
ความลึก โอ้โห
แมนเพื่อให้ผ่านชั้นชั้นดินเหนียว
ไปฮอดพุ่นละฮอดสะดือมัน
บ่แมนแต่ละพื้นที่นี่จะลึกบ่เท่ากันบางบ่อเนี่ยเจ็ดเมตรแต่ส่วนมากอยู่ที่ประมาณเจ็ดเมตรถึงสิบเอ็ดเมตร
อืม
คือมันจะมีมีชั้นดินเดิน
เจ็ดถึงสิบเอ็ดเลย
แมนคือเขาเขาต้องเจาะสำรวจก่อนก่อนสิขุด คือดินเหนียวมันเป็นชั้นดินที่เหนียวแห้ง อากาศก็ขึ้นบ่ได้อากาศก็ลงบ่ได้น้ำก็ลงบ่ได้เพราะผมคือต้องทะลวงชั้นนี้
คือจังไดก็ต้องให้ผ่านชั้นนี้ไปให้ได้
ต้องให้ดินเหนียวบางบอนเนี่ยอยู่ห้าเมตรก็มีบางบอนอยู่สิบลึกกว่านี้ก็มีแต่ของผมสำรวจแล้วเนี่ยทั้งใส่ดาวเทียมสำรวจทั้งใส่มือเจาะสำรวจ เอาดินมาวัดมาอย่างเรียบร้อยแล้วอยู่ที่ประมาณเจ็ดถึงสิบเอ็ดเมตรซึ่งแต่ละบ่อเนี่ยก็จะเลิกบ่เท่ากันขึ้นอยู่กับว่าที่สำคัญคือผ่านชั้นดินเหนียว
อืม
เมื่อผ่านชั้นดินเหนียวแล้วปั๊บอากาศก็พุดขึ้นมาได้ น้ำก็ลงไปได้ นี่คือหลักการเติม
อืม
ครับเติมมองนี้บัดนี้นี่น้ำมันไหลมาร่วมกันมันด้วยธรรมชาติของมันมันหนัก แล้วจวบกับแรงเวียงของโลกที่มันหมุนอย่างสิ โซนนี้ แต่หลักการมันเบิ่งแล้วเนี่ยมันจะเวียงออกไปได้ประมาณกิโลหนึ่ง แต่ละบอ
พี่ โดยคันหลักการที่ว่าโลกมันหมุนมันสิบ่มันสิบ่ไหลไปประเทศอื่นไปจังหวัดอื่นบ่
ไปเบิดครับ
ไปเบิดเนาะ
ไปเบิด คือหมายความว่าข้างล่างเนี่ยมันเชื่อมกันเบิด แบบน้ำห้วยแม่น้ำเนี่ยมันลงไปแม่น้ำมันก็ไปทั่วของมัน
อืม
น้ำใต้ดินก็คือกันมันก็ลงไปเบิด
แล้วมันก็ขึ้นกลับมาคือเก่า
แมนบ่บ่แมนมันไปเรื่อย
อ๋อมันไปเลยอ๋อ
มันไปเรื่อยๆเอา
ๆพอมันบ่มีกลับ อย่างน้ำมันไหลลงไปห้วยแต่แม่น้ำมันบ่มีไหลขึ้นดอก
เอาแล้วเฮาเฮ็ดแค่ส่วนของเฮานี่มันจะมีประโยชน์อะไรล่ะ
นะ
ในเมื่อมันไปเรื่อยๆแล้ว
เอาก็นี่นี่พื้นที่แปลงสมาชิกผมอยู่แถวนี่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 อยู่แถวนี่
จอลัดมันเนี่ย
ผมกับคุณนี่เพื่อให้น้ำมันเวียงมาโซนนี่นี่
อืมเวียนเวียนไอ้ต่อกันไปเรื่อยๆจากในสามเหลี่ยมนี่
นี่ แมน แมน
อืม
แต่หลักการกลุ่มที่ได้ใช้ประโยชน์คือสุดนี่อยู่บริเวณสามเหลี่ยมนี่หรืออยู่บริเวณใกล้ๆบ่อเนี่ยบ่เกินขอบเขตหนึ่งกิโลเมตรนี่
อืม
ระยะขอบเขตของมัน
แต่ขันเขาอยากให้มันแห้งเพิ่มอีกเขาก็ สำรวจจุดมองนี้อีกมองนี้อีก เพื่อให้มันซอยกันเติม
อ๋อ
ประมาณนี้แต่บัดนี้นี่ เขาก็ ไปเจาะบ่อให้สมาชิกอยู่แถวนี้แถวนี้ มันเวียงมานี่มานี่สมาชิกก็สูบไส้จากนี่บ่ได้มาสูบจากบ่อนี่
อืม
เพราะบ่อนี่มันไก่แห้งไงห่างจากแปลงเขาเป็นกิโล
อืม
ประมาณนี้
แล้วระหว่างไอ้เจาะที่เป็นสามเหลี่ยมนี่ห่างกันจากกิโล
ผมเองหนึ่งคือ งบประมาณที่ผมได้มามันต้องเจาะในที่สาธารณะ
อ๋ออยู่ในที่
ผมก็เลยต้องหาที่สาธารณะแต่ต้องอยู่ในมุมบริเวณนี้
อืม อืม
ผมหนึ่งคลองสาธารณะสาธารณะหนองสาธารณะ
อืม
ซึ่งผมได้เงินมาบ่เป็นเฮ็ดได้เลยเลยต้องไปขอเจ้าภาพเขาอีก
อืม
คลองนี่เป็นของไผก็ต้องไปขออนุญาตเขาอีก
อ๋อ
มันกันเรื่องยากอยู่เรื่องกฎหมาย
อืม
เออ
เพราะว่าคนละอบตกันบ่
แม่นบางบอนอยู่คนละอบตเขาแต่เขาก็บ่ไปเฮ็ดเขาก็เฮ็ดในโซนของเขา
อืม
ครับต้องไปขออนุญาตเขาแล้วอีกอย่างขุดดินลึกสิบเอ็ดเมตรก็ผิดกฎหมายอีก
อ่า
ต้องไปขออนุญาตเขาอีก
อ่า
คันขุดเกินสิบห้าเมตรก็ต้องไปขออนุญาตกรมทรัพย์อีกมันโอ้โหนี่คือกฎหมายประเทศไทย
ผมลองมุดลงไปเบิ่งเลยบ่พี่
ได้
อีทลง
<laughs> กะลึกสิบเอ็ดเมตรอ่ะ
ไปตรวจสอบ
อันนี้คือหยังครับ
ไปตรวจแจ้ง
ตัวนี้เขาเอิ้นว่าบ่อสังเกตการ
อันนั้นคืออย่าง
บ่อสังเกตการคือผมให้
พ่อไหม
ให้ทีมผม ผมกระเจาะบาดาลลงไปสิบห้าเมตรคือกัน
อืม นี่บ่
เพื่อผมจะมาวัดว่าน้ำน้ำใต้ดินที่เติมลงไปมันขึ้นมาจากเม็ด
อ๋อเบิ้งเบิ้งน้ำจาก
อืม
ว่ามึงเมื่อมึงมองนี่
เบิ้งน้ำจากท่อนี่
แมน
ขึ้นมาสูงซำใดบอก
แมนเขาก็จะมีที่มาวัดแล้วมาเก็บตัวอย่างน้ำไปตรวจน้ำตรวจวิเคราะห์ว่าน้ำมีสารเคมีบ่มีสารพิษบ่
อืม
แต่มันมีสารพิษล่ะเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ประมาณนี้ อันไหน
ถ้าน้ำมันตรวจพ้อ
เอาตรวจตรวจเจอ
ก็ถือว่ามันใส่บ่ได้แล้วมันมัน
ตอนนี้บอกที่ว่าบอก
คือคือตัวนี้เขาเห็นใส่เงินหลวงเขาเลยต้องเก็บตัวเลขข้อมูล
อืม
เพื่อเบิ่งว่าเฮ็ดแล้วมันมีผลกระทบอย่างเนี้ย
อืม
แต่หลักการมันของเขา ได้ได้ เพิ่นบ่ได้อันนี้ไว้เพิ่น เออบ่มันก็ซ้ำเขาเจาะบาดาล
บ่เปิดหรือบ่ปิดแบบนี้
อ่า
บ่ตอนนี้เขาเอิ้นบ่สังเกตการ
โอ้บ่สังเกต
ต้องเอาอันนี้มาเคาะ
บ่สังเกตกัน
แต่เพียงแต่ว่าเขาก็ปิดหัวปิดท้าย
อืม
ประมาณนี้เสร็จแล้วเนี่ยเขาสิฮู้ว่าน้ำใต้ดินมันตื้นส่ำใดขึ้นส่ำใด
ครับอืม
บางทีเขาเขาไปเจาะไว้พุ่นแล้วบ่อบาดาลชาวบ้านเนี่ยเขาก็ไปวัดเบิดเด้
อืม
ครับมันก็ ปีหนึ่ง
คืออันนี้เขาเจาะเจาะลงไว้ซื่อๆเป็นบ่ครับ
เขาจะมาวัดอยู่สามเทื่อ เจาะซื่อๆแล้วก็ใส่ท่อ
ใส่ท่อไว้ข้างล่าง
แล้วก็ปิดหัวมันไว้น้ำคือกันแล้วก็เจาะ
ข้างล่าง
หูไว้คือคือจังเขาเจาะบาดาล
อ๋อ
ก็คือจอบาดาล
ธรรมดา
ครับ
ธรรมดา
ครับแต่เพียงแค่ว่า
คือคือข้างล่างมันก็เปียดแต่มาเจาะด้านข้างท่อแทน
แม่นเสร็จแล้วน้ำพวกนี้ที่มันเติมมาที่มันสิวัดได้ว่าตอนนี้น้ำใต้ดินมันอยู่ระดับใดมันมันเติมลงไปแล้วมันดันขึ้นมาระดับใด
อืม
ระดับมัน
แม่น
แรงดัน
คือเบิ่งระดับอะ
แรงดันของน้ำตรงไป
แม่นว่าน้ำมันขึ้นมาส่ำใดไง
อืม
อืม
ครับ โดยปกติหน้าแล้งนี่คันเขาบ่เฮ็ดเฮ็ดระบบนี่น้ำสิแห้งเบิดตามธรรมชาติของมัน
อืม อืม
แต่ปรากฏว่าหน้าแล้งก็บ่แห้ง
อืม
คือเขาเติมลงไปไว้มันเต็มแล้ว ครับ
บ่แห้งนะหมายหมายถึงว่าบ่แห้งแบบว่าบ่อนี่ก็ยังมีน้ำอยู่คือเก่า
บ่แม่นเทิงดินนี่แห้งเบิดแต่น้ำใต้ดินเขา
อ๋อน้ำจะสิบ่แห้ง
แต่ประเทศน้ำใต้ดินขันมันแห้งเนี่ยมันสิเลิกลงไปเรื่อยลงลงไปเรื่อยแต่ตัวนี้พอแต่หลังจากเขาเห็นเนี่ยเขาสิวัดเบิ่งว่าเฮ้ยมันเติมลงไปแล้วมันขึ้นมาส่ำใด
เนี่ย อยู่หม่องสวนเฮาน่ะน่าจะน้ำใต้ดิน
ครับ
หมด
แม่นคือบางเทื่อเจาะถือตาน้ำนี่นะ
มันจะสูบบ่ได้
บ่ถึงตานะ
ขันสายใหญ่มันมาเนาะ
มันบ่ถึงตาหนัก
บ่
เห็นบ่ที่เขาเจาะบาดาลเป็นหยังบางบอน
อืม
มันก็เลยบ่มีโต๊ะ
บ่มีน้ำ
แม่นครับ
แห้งบางบอนบ่แห้งบางบอนสูบบ่บก
ตาหนัก
อ่า
มันขึ้นอยู่กับเขาเจาะไปเจอตามันบอกไง
แม่นแต่ถึง
อ๋อ
แต่ตัวนี้พวกผมเนี่ยสำรวจอย่างเรียบร้อยเพื่อเพื่อเติมน้ำหมองนี้ให้ได้หลายที่สุด
ตาหนักมันมีน้ำตลอด
อืม
เพื่อมันเวียงลงไปพุ่นได้หลายที่สุด
อืมอืม
ประมาณนี้แต่หมองนี้เพื่อผมวัดเก็บเพื่อวัดเขียนงานวิชาการว่า เติมลงไปแล้ว ก่อนเฮ็ด น้ำมันอยู่ระดับใด
อืม
หลังเฮ็ดปีที่แรกมันขึ้นมาส่ำใดปีที่สองมันขึ้นมาส่ำใด
อ๋อ
นี่คือเขาเติมลงไปแล้วเห็นผลว่ามันขึ้นมาจริง
อืม
เขาเลยกลายเป็นต้องมีบ่อสังเกตการ
อืม
ซึ่งบ่แม่นเขาสิตัวนี้เขาเฮ็ดสังเกตการอยู่แค่ใกล้ๆนี่เด้ห่างออกไปเป็นกิโลสองกิโลเนี่ย เป็นบ่อบาดาลชาวบ้านนะเขาก็ไปวัดคือกัน
อืม
อืม
แมนเพื่อจะเปรียบเทียบให้เขาเห็นว่าเฮ้ยมันขึ้นมาอีหลีนะ
อืมอืม
จากเมื่อที่บ่มีเขาบ่ได้เฮ็ด
อืม
อืม
ครับประมาณนี้แล้วบัดนี้สาเหตุที่เขาต้องส่งน้ำไปตรวจวิเคราะห์ว่า เฮ้ยมันมีสารเคมี ปนเปื้อนลงไปบ่มัน น้ำนี่มันคุณภาพมันเป็นอย่างไรเขาก็ต้องมี
เดี๋ยว
มีมีมีการวัดคือกัน
ในเมื่อโลกมันหมุนมันหมุนรอบตัวที่พี่เคยพูดว่ากันมันไปแล้วมันไปเลยมันสิอยู่ฮอดหน้าแล้งอยู่บ่
ฮะ
น้ำที่เราเติมลงไปนี่
คือหมายความว่าขันเขาเติมลงไปทั่วพื้นที่ทั่วตำบลเนี่ยมันซอยกันเติมมันก็อยู่ครับ
มันก็หมุนเวียนกัน
แล้วเป็นอย่างน้ำบาดาลเอ้ากบคิดยังไงแต่ก่อนผมก็บ่เชื่อคือกัน
อืม
ผมก็บอกน้ำบาดาลหู้ซ้ำนี่มันเป็นอย่างยังสูบบ่เบิดเอา
เออมันบ่แห้งบ่เถื่อ
อืม
ใช่
แต่กลับกันสายใหญ่ๆเขาเป็นอย่างมันจะเบิด
โอ้เออ
อืม
แสดงว่าน้ำบาดาลเนี่ยบ่มีเบิดเพราะว่าท่อข้างล่างเนี่ยมันเชื่อมกันเบิด
อ่า
เออคนคนคนทางภาค
เป็นหนังเป็นหนังที่เขาบอกว่า
เฮ็ดหน้าแล้ว
ไอ้ความเข้มของน้ำทะเลมันมาหอดเฮาอ่ะ
อืม
อ่า
คือ ท่อมันเชื่อมกันเบิดไง
อ่าอ่าอ่า
อืม
ครับแต่ก่อนผมก็บ่เชื่อแต่ก่อนผมบ่ใส่บ่ใส่หลักการนี่ผมไม่ได้ขุดสาขุดสาเปลืองพื้นที่จนว่า
อ่าอ่า
ในสวนผมขุดสาจนว่าพุ่นเบิดกินพื้นที่เบิดเพราะผมคิดว่าสิเก็บน้ำให้ได้หลาย
บ่ คือผมเชื่ออยู่พี่แต่ว่าหมายถึงว่า ในเมื่อมันหมุนรอบตัวไปมันไปหาคนอื่นหมดแล้วเฮาสิเจาะไว้มันจะมีประโยชน์อีหยัง
มันก็ไปเอาทางอื่นมา <laughs> มาเอา
บ่ทั้งอื่นมันกับมาหาเฮานำคือกัน
เออ
ว่านำดิ
เพราะมันเป็น
มันก็วนมันก็แลกเปลี่ยนกัน
สายเดียวกันแม้ทางใต้
แมน
มันเจาะมันทะลุหากัน
แล้วอีกอย่างในหลักการเจาะก็คือเป็นการเปิดรู
อืม
เพื่อให้น้ำข้างล่างมันดันขึ้นมา
อืม
คือบอแมนเฮาก็เติมอย่างเดียว
แต่ผมผม
มันมันเป็นการเอาน้ำข้างล่าง
ผมน่าจะคิดว่ามันอาจจะมีมีบางหูที่มันแบบว่าบ่เชื่อม
เหวี่ยงเติมขึ้นมาด้วย แมน
ถึงกันมันจะอาจจะตันอยู่ในส่วนใดส่วนหนึ่งนี่แหละ
คือคือมันแมนมันมันมันสิเป็นหู้นี่ไปมันตันมองนี่แต่ข้างล่างมันจะมีซอกหินซอกหลืบอย่างมันก็ไปกันเบิดแต่เพียงว่าเขาเจอหู้หู้ใหญ่หู้น้อย
มีหลายตาน้ำอะนะ มันไปซ่านะมันไปซ่าเหมือนจังน้ำน้ำฝนตกลงนี่ก็สิซึมฮอดทั้งใต้
แมน แมนครับ
อ่า
มันก็มีคือกัน
แต่คันเฮา เพราะว่าคันมันฮอดหน้าแล้งปานนั้นแปลว่า สั่นสั่นสั่นหินทั้งล่างมันกับบ่ได้ไปไวปานนั้นเนาะ
บอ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 
มันก็จะเหมือนกับนี่แหละที่น้ำซึมลงไป
เออเออ
ข้างล่างน่ะแม่นบ่ล่ะกว่าสิฮอดลง
แมน แล้วขึ้นเบื้องเนี่ยว่าเนี่ยตอนเนี้ยหมู่เขายืนอยู่ในโลกมันก็หมุนอยู่แต่เขาบ่ฮู้สึก
ลงไปทางใต้อ่ะ แม่น
พอโลกมันใหญ่แห้ง แม่นบ่ล่ะ
อืม
ตัวเนี้ยน้ำมันก็ไหลอยู่ของมันแต่เพียงแต่ว่าน้ำใต้ดินเนี่ยมันจะไหลกลับกันกับน้ำเทิงดินแค่นั้นเอง
อืม
น้ำเทิงดินเนี่ยมันจะไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำเสมอ
เดี๋ยวกลับนี่กลับไปนี่ไปเปิดเบิ่งน้ำอยู่สวนเด้อ
แต่น้ำใต้ดินเนี่ย มันจะบ่มันจะบ่
หูเลย
มันจะระดับเดียวกัน
เริ่มแห้งแล้วเพราะเพราะหน้าฝนมาปุ๊บน้ำแห้งเลย
เขาเอ่นว่า อะไรวะกบที่เขาบอกว่าระดับบ้านเราสูงกว่าระดับน้ำทะเลเท่าไหร่ก็คือเขาเอาระดับใต้ทะเลมาวัดบ้านเรา เพราะน้ำมันจะระดับเดียวกัน
อ่าน้ำมันอยู่นำกันทั้งใต้นะ
อ๋อ
แมนคือระดับเดียวกัน
ไหลหากันหมด
มันสิบ่แมนคือถึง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 นี่มันสิเอียงแต่ทั้งใต้นี่ระดับเดียวกัน
อืม
อ่า
ประมาณนี้หลักการหลักการมันบางนี้
ครับ
ครับ ผมก็ไปเรียนรู้กับหลวงพ่อแล้วไปเบิ่งพื้นที่เขาเขาเฮ็ดสำเร็จ
อืม
เฮ้ยเฮ็ดจังไดผมสิได้เฮ็ดคือเขา มันบ่มีตังค์เนาะบ่คือหลวงพ่อผมก็เลยต้องมาเขียนโครงการ
เนาะหลวงพ่อด้วย
เพื่อไปหางบ แต่ผมบ่ได้มาเก็บเงินชาวบ้าน ในก่อนในขอเฮ้ยเก็บเงินมาไปออกค่าตรวจไปจ้างที่ปรึกษาบอผมไปหาเงินทั้งนอก เพื่อเอาเป็นการมาช่วยชาวบ้าน
เข้าใจเข้าใจเรื่องระบบน้ำใต้ดินแล้ว
เออ
ข้าว